เฮ้ยชิน นายได้ข่าวเรื่องทุนที่มาใหม่หรือยัง
อืมมันเป็นทุนสำหรับเด็กยากจนน่ะอาฉันจะไปคุยกับครูแนะแนวให้ฉันจะได้เอาทุนไปซื้อรองเท้าใหม่
แต่มันเป็นทุนสำหรับเด็กยากจนนะ
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวอาฉันไปคุยกับครูแนะแนวให้
ปะ
ไปกันเถอะ
น้องปลา
สวัสดีค่ะพี่อ้อม
สวัสดีค่ะ พี่ได้ข่าวว่ามีทุนเข้ามาเหรอ คือพี่อยากจะให้ทุนเนี้ยกับหลานชินพี่หน่อย
ใช่ค่ะพี่เพิ่งมีทุนเข้ามานะคะแต่ทุนเนี้ยนะคะมันเป็นทุนสำหรับเด็กที่มีฐานะยากจนนะคะซึ่งหนูเนี่ยจะต้องพิจารณานะคะว่าจะให้ใครนะคะซึ่งคนที่ได้ต้องเป็นคนที่เหมาะสมจริงๆค่ะพี่
พี่ว่าทุนน่ะเขาก็ให้มาแจกนักเรียนทุกคนนั่นแหละ และทีเนี้ยหลานชินพี่อ่ะเขาเป็นนักกีฬาโรงเรียนเลยนะแต่อีแค่เงินแค่สองสามพันบาทเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ให้ไปเถอะนะ พี่ฝากด้วย
แกวันนี้ฉันได้เงินมาเยอะอะเราไปกินหมูกระทะกันดีปะ
จะกินหมูกระทะหรือชาบูดีอะแก
อุ้ยแต่ฉันอยากกินหมูกระทะอะ
เธอกินหมูกระทะก็ดีนะ เธอลองทักชวนเพื่อนดูสิ
โอเค ชวนใครบ้างดีอะ
ก็แก๊งเราไง
แก เลิศ อุ้ยแกเงินฉันหายไปไหนไม่รู้ว่า
ฉันว่ามันต้องตกแถวนี้แน่นอนเลย
ใช่ใช่ตอนนี้ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ใช่ เราไปหาฝั่งนู้นดู
หล้าเป็นคนดี ตั้งใจเรียนอย่าลักเล็กขโมยน้อย
ครูคะหนูเก็บตังค์ได้ครูช่วยหาเจ้าของให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหเตยเนี่ยตั้งห้าร้อยนะเนี่ยเยอะมากเลยลูกเออทำไมหนูเป็นคนดีอย่างนี้ลูกถ้าหนูมีอะไรให้ครูช่วยเนี่ยบอกได้เลยนะคะโอเคไหมลูกเออ
ครูคะเรื่องทุน
ครูครับสวัสดีครับ
ครูครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะเต้กับชินเป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ
สบายดีครับ
ตอนนี้อยู่มหนึ่งเนาะเออ
ครับ
ครูครับเพื่อนผมมันอยากได้ทุนใหม่ครับ
ทุนอะไรลูก
ทุนเด็กยากจนที่เขาจะให้อะครับ
อ๋อเดี๋ยวให้ครูไปดูก่อนนะคะ มันต้องดูเกณฑ์แล้วก็พิจารณาเข้าใจไหมลูกอ่าโอเค
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้าอ้าวเตยว่ายังไงบ้างของหนู
เปล่าค่ะครูหนูขอตัวไปเรียนต่อ
อ๋อ จ้าจ้า
ยาย ยายคือบ่กินข้าว
ยายบ่ทันหิว กินก่อนยาย
บ่ทันหิวจั่งใดยายบ่ทันได้กินข้าวตั้งแต่เช้า
กินก่อนยายเลย
ยาย หนูอยากออกมา ออกเรียนมาช่วยยายเฮ็ดงาน
บ่ ยายบ่ให้ออกดอก ยายให้ตั้งใจเรียนให้จบ จั่งสิได้เงินเดือนสูง หาเงินมาเลี้ยงยาย บ่มีเงินคนช่วยยาย ตั้งใจ
เนี่ยน้องปาทำไมหลานชินพี่มันไม่ได้ทุนยากจน มันเสียใจมากนะรู้ไหม
พี่อ้อมคะทุนเนี้ยนะคะมันเป็นทุนสำหรับเด็กยากจนนะคะ ถ้าหนูเนี่ยให้ทุนเนี้ยไปกับหลานชายของพี่เนี่ยซึ่งเขามีฐานะค่อนข้างดีอยู่แล้วอะหนูเองหนูก็ลำบากใจค่ะ
แต่หลานพี่มันเป็นนักกีฬาโรงเรียนเลยนะ
ถ้าโอกาสต่อไปอ่ะมีทุนเกี่ยวกับกีฬาหนูจะพิจารณาให้แน่นอนค่ะแต่ทุนเนี้ยเป็นสำหรับเด็กที่มีฐานะยากจนเงินสองถึงสามพันบาทนะคะเขาสามารถใช้ได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ
ใครมันจะไปใช้เงินสองสามพันบาทเป็นเดือน
พี่อ้อมก็เตยไงคะเด็กในที่ปรึกษาพี่ไงเขาอยู่บ้านกับยายน่ะทั้งชราทั้งป่วยแล้วพ่อแม่น่ะก็ทิ้งไปตั้งแต่เด็กแล้วนะคะพี่
จริงเหรอ
ใช่ค่ะพี่ นี่ค่ะข้อมูลเยี่ยมบ้านที่หนูเพิ่งไปเยี่ยมมานะคะหนูไปเห็นสถานการณ์มาแล้วหนูรู้สึกสงสารและเด็กคนนี้ค่ะเหมาะกับการให้ทุนมากซึ่งเป็นทุนยากจนที่เหมาะกับเขาจริงๆ พี่ลองพิจารณาดูนะคะพี่งั้นหนูขออนุญาตไปสอนก่อนนะคะ
ยาย อีหล่าได้ทุนแล้วยาย ยาย ได้ทุนแล้วยาย
จ้า ดีใจนำหลาครูเพิ่นให้สงสาร หลาน บ่มีทุนสิได้ทุนเรียนแล้ว ตั้งใจเรียนเด้อลูกหลานเด้อ